ใครไม่สู้ใครไม่สู้ใครโยงไปโยงมาใครไม่สู้ใคร
ไอ้ดำดี
ต่อวัวต่อก็ได้ตัวกรณีครับต่อวัวต่อก็ได้ที่แดง ดำเต็มไปดำเต็มไป
ไอ้ดำคุกเข่าเลยนะดำคุกเข่าเลยนะ
เบตั้งโขนะครับเบตั้งโขนะครับ
แดงต่อนะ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  ตามมาดำต่อนะครับดำต่อนะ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 
ขึ้นไปครับแดงดีเลย ถือเขาไว้
เบิร์ด ดำต่อนะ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 
แดงต่อไปแดงต่อไปแดงต่อไปดำเดียวรับดำต่อรับไปดำต่อรับไป
ตัวนะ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 
วิดเลียวหน้าวิดเลียวกันหน้าวิดเลียวกันหน้าวิดเลียวกันหน้า
แดงจุกแดง
แดงจุกไปแดงจุกแดงจุกแดงจุกมา แดงจุกดำแดงจุกแดงจุกลบมาว่าตรงได้ครับลบวงว่าตรงได้
ต่อ5-4ต่อ เหมือนเงินเลยนะเหมือนเงินแดงห้า ล็อกสองเหมือนน้ำเงินนะล็อกสองเหมือนน้ำเงิน
แดงต่อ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 ฮุกแล้วแดงต่อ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 ลบมาได้ไหมลบมาได้ ลบมาได้แดงกับคุบเหมือนกันแดงกับคุบเหมือนกัน มา เหมือนกับว่าพุ่งกับไม่เหยียด ดำก็ไม่เหยียดดำก็ไม่เหยียดไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม
สองต่อนะสองต่อนะ ต่อนะ ต่อนะ
มือดำมือแดงมือดำมือแดงนะครับราคาเบียดราคาเบียด
แดงแล้วครับเหมือนดำเหมือนแดงแล้ว ดำเหมือนแดงครับดำเหมือนแดง
ไก่ลมเพนี่ถ้าไม่ใช่ไก่ลมแพนี่โกนี่ เวลาจนป้าไปแล้ว2 นาที ดำตาว่านะครับดำตาว่าดำนั่งไม่คาด แดงจนร้อยว่ากระชิงแต่ว่าดำตาว่าตอนนี้สู้ได้ครับเพราะว่ามา
ร้อน
โอ้เขาเดินไปลาวครับ แดงก็แดงก็ ว่าเข้าลาวเมื่อกันตั้งกูเลยครับพลัดคนที่พลัดคนที่พลัดคนที่กับพลัดคนที่ พลัดคนที่เลย จนมั่วๆเลย
มั่วครับมวยไปครับไม่ใช่มวยไป ต่อนะต่อนะต่อ ต่อต่อนะต่อ
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ก้มไปก้มไปก้มไป ลาวครับลาวคูบลาวคูบลาวดำคูบลาวดำมาว่าเข้าลงลาว
แดงเข้าข้าง
แดงก็แดงก็แดงอีโต้รอบมาว่าลงได้ลาวรอบมาว่าลงลาวแดงอีโต้ลาวแดงอีโต้ลาวดำวินแล้วไปดำวินแล้วไปรอบมาว่าลงลาว นกกับโขนี่นกว่าบางโขแล้วครับท่านสมาชิก เอามัน รอบมาว่าลงแดงไปรอบว่าลงแล้วเบต่อเบแล้วกับโขนี่น่าจนกันนานนะบาดเล่ก็ไม่เกิด แต่ว่าไม่เคยนอนเดี๋ยวคน
เราตัวไหนก็ได้เนาะ
ใช่
ตัวไหนก็ได้
ให้ตัวไหน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เต็มได้ไหมเดียว
ดำได้ไม่เดียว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  ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
นี่เข้าที่ทนายต่อยอีกแล้ว สองคู่มาครับคู่นี้มา 5-2 ล้วน
บ่อหน้าจะมีปัญหานะครับบ่อหน้าจะมีปัญหานะ5 นาที ดำรอชูนะดำรอชูนะดำรอชูดำรอชูดำรอชู
แล้วครับไม่เอาแล้ว ดำจะนะว่าดำจะนะไปด้วยดำจะนะไปด้วย โอ้สวัสดีวันนี้เม็ดหัวกับเม็ดหัวหัวเม็ดเม็ดหัวกับหัวเม็ดเม็ดหัวดำจะนะดำจะนะ
ดำจะนะดำ
ก็สวัสดีตรงนี้เยอะเยอะนะ ลุงทะเลว่างทุกคนเองอีกหนึ่งวันครับ
5 นาทีนะ
ต้องเมซ่กับผม
บุญทิ้งนะบุญทิ้งนะคอยโคฉลองชัยกอแก้วนะครับเป็นภาชนะนะ